เม้าท์มอยซอยเก้าวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆของหนังฟรีแลนซ์นะคะ ห้ามป่วยห้ามพัก ห้ามรักหมอหนุ่มซันนี่ของดิฉันเล่นอยู่นี่ก็มีเรื่องราวดีๆค่ะ
อ่าฮะ จ้า
เพราะว่าผู้พิการทางสายตาเนี่ยมีสิทธิ์ดูหนังเรื่องนี้ได้แล้วนะ
ก็ดีอะสิ
ถูกต้องรวมทั้งแฟชั่นซัมเมอร์แซ่บๆนะคะของสาววาววาด้วย
อ่ะแล้วอะไรอีก อือฮึ
เม้าท์มอย หอยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
ทำเอาแผงหนังสือร้อนฉ่าเลยทีเดียวจ้า หลังนางเอกสาววาววานิชารีแหวกอกอวดอึ๋ม ให้ช่างภาพแชะขึ้นปกนิตยสาร เอฟ เอช เอ็ม ประจำเดือนนี้ แถมยังกระซิบบอกเทคนิคอกตุ้มแบบไม่ต้องขึ้นเขียงพึ่งมีดหมอด้วยว่า แค่ดื่มน้ำมะพร้าววันละสองลูก หน้าอกหน้าใจก็ดื่มดื่มแน่นอน ขนาดหน้าปกยังเซ็กซี่ขนาดเนี้ย แล้วแฟชั่นเซ็ตไหนจะฮอตประหลอดแตกขนาดไหนหนุ่มๆส่องตามแผงหนังสือด่วนๆเลยจ้า
อุ๊ยตายวายกรี๊ด
ส่วนหนุ่มคนนี้ก็ยังคงคอนเซปต์หล่อสายฮาแบบไม่เสียชื่อจริงๆ ซันนี่สุวรรณเมธานนท์ที่ล่าสุดก็ไปแจกรอยยิ้มพร้อมสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้พิการทางสายตา ในงาน All Blind Can See Day ที่จัดขึ้นโดยกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยอัสสัมชัญและสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย พร้อมนำหนังเรื่องฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอมาเปิดโรงฉายให้ผู้พิการทางสายตา ได้ชมกันในรูปแบบของสื่อเสียงบรรยายภาพ ที่การันตีได้ว่าผู้พิการทางสายตา จะได้รับอรรถรสเหมือนคนดูปกติกันแน่นอน
รักหนาตัวเอง
และรายการกบนอกกะลาคืนนี้จะพาไปบุกท้ายครัวฟู้ดทรัคห้องครัวเคลื่อนที่ที่ปรุงอาหารขายได้ทุกที่ทุกเวลา ซึ่งเป็นกระแสนิยมมากในยุคนี้ ไม่ว่าจะไปตลาดชิคๆแนวๆที่ไหนเป็นต้องเห็นฟู้ดทรัคจอดขายเรียงราย มีอาหารให้เลือกทุกประเภท แต่เพราะอะไรห้องครัวเคลื่อนที่ถึงได้เป็นที่สนใจสุดๆในยุคนี้ ชมกันได้ในตอนฟู้ดทรัคภัตตาคารติดล้อ เวลาประมาณสามทุ่มทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี เลยจ้า
สุดเฟี้ยวอ่ะ